ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในอีกหนึ่งส่วนบริการนะครับของ Lucky Bunny Cafe นะครับ
ใช่ค่ะ
Your Sweet Bunny Home
บันนี่โฮ
ยังไงพี่จะแนะนำให้เจอคุณซาโตะซึ่งจะเป็นคนดูแลเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมกับสปาแล้วก็
ในส่วนนี้
shop ในส่วนนี้นะคะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวผมไป
ค่ะ โอเคค่ะ
พบกับหุ้นส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับคุณซาโตะไปเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
มาถึงในโซนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่ซาโตะพาชมในส่วนของ Lucky Bunny Store แล้วล่ะครับ ข้างในนี้ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดเกี่ยวกับกระต่าย
เป็นสนามเด็กเล่นของน้อง
อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ว้าว
นะครับ
กระต่ายในสนามเด็กเล่น
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้เป็นหญ้าสดใช่ไหมหญ้าแห้ง
เอ่อหญ้าแห้ง
หญ้าแห้ง
ใช่ครับ ลักษณะนี้จะเป็นแบบไว้รองกรง พวกนี้เป็นขนมนะครับ
ขนม
เป็นขนมของน้องต่ายนะครับ
อุ้ยทำไมขนมมันน่ากินอย่างนี้อะคะ
ชั้นสองนี่จะมีอยู่สาม section นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของโรงแรมนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่คือโรงแรมละ
ส่วนของสปา ใช่ครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสตูดิโอถ่ายภาพน้องกระต่าย
ว้า วน่ารักมาก
ในส่วนของตรงนี้ที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของห้องสวีท ลูกค้าจะดูผ่านกล้อง สามารถโหลดแอปผ่านมือถือ
โอ้
iPad อะไรพวกนี้ดูผ่านกล้องได้เลย
โอ้จริงเหรอ อุ้ยเจ๋งอะ
หลักๆของห้อง deluxe เนี่ยเราก็จะเอาน้องไว้ในกรงนะครับ
ครับ
ให้เขากินทุกอย่างอยู่ในกรง แต่พอถึงเวลาปุ๊บวันหนึ่งเขาต้องออกกำลังกาย อย่างน้อยสองครั้ง
ครับ
เราจะอุ้มลง playground เพื่อให้เขาออกกำลังกาย
ก็ต้องขอบคุณพี่โตตรงนี้มากนะครับขอบคุณนะคร
ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปคุยกับพี่แคทต่อ
ได้เชิญเลยได้ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องธุรกิจนะครับของน้องกระต่ายนี้ต่อไป
ได้เลย ได้ครับ
ได้
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับผมหลังจากเยี่ยมชมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับใน Lucky Bunny Cafe แล้วนะครับบอกคำเดียวครับว่าความคิดที่มีต่อกระต่ายนี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับกระต่ายตัวเล็กๆน่ารักเนี่ยนะฮะนอกจากเรารักมันชอบมันแล้วเนี่ยสามารถขยายมันเป็นธุรกิจมาเป็นอาชีพนะครับได้ครบวงจรจริงๆนะน้องปั้น
ใช่ค่ะ แล้วกระต่ายนี่ไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
อ่าแต่ต้องเลี้ยงให้เป็น
ใช่
นะครับนะฮะอนาคตเนี่ยตั้งใจขยายหรือพัฒนาธุรกิจตรงนี้ยังไงต่อไปครับ
การต้อนรับลูกค้ายังไม่ค่อยดีพอนะคะเพราะว่าห้องกระต่ายอย่างแท่งกับน้องปั้นเห็นคือค่อนข้างจะเล็ก
อืม ยังเล็กอยู่
จุคนได้แม็กซ์สุดคือสิบคนพอลูกค้ามาเยอะๆโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยมากันเป็นเกือบร้อยนะคะ
โอ้
ค่ะก็คือพัฒนาคือเราจะมีห้องใหญ่
ให้ห้อง ใหญ่ขึ้น
ซึ่งจุได้ยี่สิบท่านต่อรอบ
อื มครับ
คราวนี้ก็คือจะเป็นเป็นเป็นห้องที่สามารถจะให้เข้าไปแล้วก็ออกมาค่อนข้างจะจะจะมีประสิทธิภาพมากกว่า
เอ๊ะนอกจากชาวไทยแล้วมีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เริ่มแรกคือจะมีชาวต่างชาติที่เป็นชาวฮ่องกงเนี่ยเขามาแล้วเขาก็เหมือนกับไปเขียนลงเว็บของเขานะ
ครับผม
หลังจากนั้นมาก็เยอะมากชาวฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวัน
อืม อืม
คือในเอเชียมาครบหมดละที่ยุโรปก็มีออสเตรเลียมาเยอะมากอเมริกาบ้างรัสเซียก็มีนะคะ
โอ้โห
โห
โปแลนด์เช็กโกสโลวาเกีย
เวลาเขามาเนี่ยเขาต้องโทรบอกกันไหมฮะหรือต้องทำไงฮะ
ฝรั่งเนี่ยเขาเตรียมตัวมาอย่างดีเขาจะเข้าไปในเว็บไซต์เขาก็ booking เข้ามา
อืม อืม อ๋อเราก็จัดรอบจ องไว้เรียบร้อย
ใช่
เห็นพี่แคททำงานด้วยความรักอะค่ะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจขนาดนี้
ครับ
ปั้นก็เลยอยากจะขอคาถามืออาชีพจากพี่แคทหน่อยค่ะ
พี่ว่าการทำธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา
ฮะ
ขอให้เรารักในสิ่งที่เราทำ
อ่า
มีความสุข
ครับ
นะคะ
ทุกคนนะฮะเมื่อรักอะไรนะครับใช้ความรักในการสู้ในการทำงานเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับวันนี้ได้ข้อมูลกระต่ายเยอะยัง
โอ้โห เยอะมากแล้วก็อยากเลี้ยงมากขึ้นเลยล่ะค่ะแต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่งค่ะพี่แท่ง
เหรอ ขาดอะไรครับ
ขาดผู้ใหญ่ใจดีซื้อกระต่ายให้อะค่ะ
โอ้ยไม่มีปัญหาหรอกพี่รู้จักหลายคนเดี๋ยวพี่เจอพี่จะบอกแล้วกันนะโอเค <laughs> วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะพี่แคทนะครับและฝากขอบคุณพี่โชคด้วย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับนะฮะจาก Lucky Bunny Cafe ครับผมนะฮะขอบคุณพี่แคทมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะให้อาหารอร่อยอร่อยขนมอร่อยอร่อยนะครับและได้เรียนรู้เรื่องเจ้ากระต่ายตัวน้อยน่ารักด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนะฮะสามารถติดตามรายการของเรานะครับหนึ่งสมองสองมือเนี่ยนะครับได้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
เวลาดีๆบ่ายสี่โมงครึ่งทางช่องเจ็ดสีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ไปค่ะพี่แท่ง
ไปไหน
ไปซื้อกระต่าย
เดี๋ยวที่พี่ยังไม่เจอผู้ใหญ่ใจดีเลย
นี่ไง
ไม่กดนี่ไง ไปเร็วพี่แท่ง
โอ้ยเอาตังค์ไปรักษาขาก่อน
อยากได้อ่ะ ไม่ก็เมื่อต้นรายการก็ได้หนึ่งล้านแล้วอ่ะ
เออเออได้ได้เดี๋ยวพี่แบ่งให้